เผยข้อมูล Samsung Galaxy Z Fold ห้า อาจใช้บานพับแบบใหม่ที่บางกว่าเดิม พับได้สนิทและไม่ทิ้งรอย ล่าสุดทาง ดี อี เล็ก สำนักข่าวเกาหลีใต้ได้รายงานว่า Samsung กำลังทดสอบกลไกบานพับแบบหยดน้ำสำหรับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy Z Fold ห้า ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ ซึ่งจะช่วยให้หน้าจอพับกันได้สนิท และลดรอยพับตรงกลางลงครับ เบื้องต้น Samsung ได้ทดสอบความทนทานของบานพับแบบใหม่แล้ว โดยสามารถพับได้ สองแสน ครั้ง ก่อนจะเสื่อมสภาพลงเล็กน้อยครับ โดยที่ผ่านมาทาง Samsung ใช้ระบบบานพับแบบตัว U กับ Galaxy Z Fold และ Galaxy Z Flip ทุกรุ่นเลยครับ เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า และทำให้ตัวสมาร์ทโฟนมีราคาถูกลง ส่วนบานพับแบบหยดน้ำนี้ก็มีสมาร์ทโฟนพับได้แบรนด์อื่นนำมาใช้แล้วเช่นกันครับ อย่าง Oppo Find เอ็น สอง และ Huawei พี ห้าสิบ Pocket เป็นต้นครับ ถ้า ซึ่งถ้าย้อนไปในงาน C ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าย้อนไปในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา Samsung ได้นำสมาร์ทโฟนฝาพับแบบหยดน้ำของตัวเองมาจัดแสดง ซึ่งติดตั้งอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นทดสอบ โดยสามารถพับได้แนบสนิทกว่า Galaxy Z Fold สี่ อย่างชัดเจนครับ และบางลงจาก สิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร เหลือเพียง สิบสี่ มิลลิเมตร แต่ยังไงก็ตามครับ ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการนำบานพับแบบทรงหยดน้ำนี้มาใช้กับ Galaxy Z Fold ห้า จริงหรือไม่นะครับ เพราะการทดสอบต้องใช้เวลาพอสมควร และอาจจะไม่ทันการเปิดตัว Galaxy Z Fold ห้า ก็เป็นได้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ